ครับผมมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อนึงครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาหกสี่ครับผมนะครับ เอาบ่เว้าหลายครับผมบ่เว้าหลาย นะครับ ไปเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผม เป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวผสมแล้วครับผม ผสมแล้วนะครับ สถานะของเขาตอนนี้นะครับก็คือนะครับ ผสมช้างอุดรไว้นะครับผ่าน จักรอบแล้วมามาเบิ่งกันครับผมนะครับ ผสมวันที่สี่ตุลาหกสี่ครับผม กำหนดคลอดวันที่สี่กันยาหกห้านะครับ ได้รอบกว่าแล้วครับผมได้รอบกว่าแล้วนะครับ สำหรับเบอร์หมอกับรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้ว ก็สามารถตรวจสอบได้อยู่ในเอกสารเฮาเด้อครับเด้อนะครับ อยู่ในเอกสารเฮานะครับ ถ้าผู้ใดจะได้เป็นรุ่นลูกช้างอุดรนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับเจ็ดหมื่นครับผมนะครับหาหูจักเบอร์หูจักราคาแล้วครับผมนะครับก็บ่เบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผม ควายตัวนี้วิทย์ภูเขียวบ่ได้วัดนะครับเด้อนะครับ เพียงแต่เบิ่งในในสายตาว่าประมาณร้อยสามสองขึ้นแน่นอนครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ เขาเป็นควายแม่สาวนะครับ เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวบ่ได้เอาตะละเม็ดมานำนะครับบ่ได้วัดครับผม นี่ครับลำโตดีนะครับ เป็นควายหนังหนานะครับ แข้งขาใหญ่ อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ เพื่อจะเขานอนขี้ตมไปซื้อนอนขี้เจ้าของนะครับบ่ได้ล่าง ครับผม ควายแผ่นหลังดีนะครับ แผ่นหลังเป็นตะแคร่ครับผมนะครับ อ่ะวิทย์ภูเขียวสิเบิ่ง ท้ายจักหน้อยครับผมเบิ่งท้ายจักหน้อย เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย ท้ายดีท้ายเต็มครับผมท้ายดีท้ายเต็มนะครับ ท้ายดีท้ายเต็ม นี่ครับ ท้ายดีท้ายเต็มรับตัวดีนะครับ เป็นควายหนังหนาครับผมเป็นควายหนังหนา ท้ายดีท้ายเต็ม เอาถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าแล้วนะครับ ก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผม นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ พร้อม เขาทับช้างอุดรไว้ผ่านรอบกลัวแล้วครับผมนะครับถ้าผู้ใดจะได้รุ่นลูก ของช้างอุดรนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับสำหรับกล้วยเกียรตินี่ราคานี่ครับผม ก็สมเหตุสมผลนะครับบ่แพงเกินไปบ่ต่ำเกินไปครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างไรครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ